ขอให้เสียงเพลงสื่อรัก
เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนั่งได้นะครับยกเว้นแสบสองแถวหน้าเนี่ยนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเนรมิต ให้สมอุรา
สองแถวหน้าที่จะถึงสะพานยกเว้นไว้เลยนะครับมาจากด้าน
รอดรักกันเหมือนบรรเล ง
ซ้ายเนี่ยนะครับ
เสียง
เสียง
ด้าน
เพลง
เพลงประดับ
ขวานั่งได้เลยครับนั่ง
ประดับ โลกา รักจง
รักจงคู่
ขอบพระคุณทุกท่านที่มา
คู่ฟ้า
ฟ้า
ขอบคุณ ผู้ที่รักเพลงทุ่ง
อมตะ
ฟังเพลงทุ่งมาตะกา
ท่อนสำคัญวันนี้คนรองข้างกายเปลี่ยนนะคะสำหรับชัยชนะบุญโชติศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งปี
ขอฝากหัวใจ
2541 ที่ขอส่งเสียงเพราะๆด้วยเพลงโปรดสัมพันธ์รักนักเพลงค่ะ
มั่นหมายสมัคร จากสาม
ปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นปีไหนต่อปีไหน เพลงนี้คนรองข้างกายต้องเป็นผ่องศรี วรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยลูกทุ่งขับร้องประจำปี 2535 เท่านั้น เพราะว่าอาจารย์พยงมุกดาทำเพลงนี้ไว้ให้พ่อชัยชนะรองคู่กับแม่ผ่องศรีค่ะ แต่ในวันที่แม่ผ่องจากไปก็ได้แม่พิกุลบุญโชติภรรยาของพ่อชัยชนะมาขับร้องแทนความคิดถึงตลอดช่วงเวลาที่ได้รู้จักกันมาเกือบ 70 ปีค่ะ
แล้วว่าผ่องศรีที่ร้องว่าไหนว่าไม่ลืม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 เสียงเจ้าเข้าหูพี่อยู่ทุกวัน ไหนว่า ไม่ลืมเจ้าพ่อระพันหาใครที่ไหน เนี่ยลุงไพบูลย์เป็นคนแต่งเนี่ยร้องคู่รู้สึกว่า จะเป็นเพลงแรก ก่อนเพลงสัมพันธ์รักนักเพลง
สองเล่ม 500
ตอนหน้าสมัยก่อนนี่ผมตอนอายุ 17
ครับเชิญนะครับหนังสืออยู่ด้านนอกนะครับใครจะ
ตอนอายุ 17นี่ก็
ซื้อก็
แหมตอนนั้นกำลังเนื้อหอม
นะครับ เชิญนะครับใครจะ
เลย ผ่องศรีเขาขอผมแต่งงานนะ
มาประเดิมที่นี่ก็ได้หรือว่าจะไปเอาข้างนอกก็ได้นะครับ
แต่ผมบอกผมไม่เอาบอกเดี๋ยวแกยาวกระดูกมาทิ่มอย่างนี้พูดล้อเล่น
แม่ช่วยมูลนิธิพระดาบทมา นะครับแล้วก็มูลนิธิช้างนะ
ผมเรียกเขากุ้งแห้งเยอรมันผมเรียกกันครับ
ช่วยเหลือช้าง บาดเจ็บนะฮะ
ครับตอนนั้นผอมมาตั้งแต่ต้นเลย
ช้างล้มป่วย
เป็นคนกินเยอะนะกินจุแต่ไม่อ้วน
นะครับใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยครับใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับที่
แล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยดี
สำหรับพ่อชัยชนะรวมถึงแม่พิกุลค่ะยังเป็นคนดูแลแม่ผ่องศรีในช่วงวาระสุดท้ายตั้งแต่เริ่มป่วยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ กระทั่งมีข่าวว่าแม่ผ่องศรีป่วยหนักจนน้ำหนักลดลงไปหลายสิบกิโลกรัมการช่วยเหลือดูแลและร่วมกันพาไปหาหมอก็เพราะความสนิทสนมค่ะที่รู้จักกันมาตั้งแต่อายุ 17 ปีแถมบ้านของพ่อชัยชนะและแม่ผ่องศรีก็อยู่ไม่ห่างกันมากด้วย ซึ่งก่อนแม่ผ่องศรีจะเสียชีวิตกระทันหันเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นเพียง 6 วันค่ะพ่อชัยชนะและแม่พิกุลยังอยู่ข้างเตียงและร้องเพลงให้แม่ผ่องศรีฟังอยู่เลยค่ะ
ไปแล้ว
แม่กับแม่ผ่องเนี่ยก็เปรียบเหมือนลูกเหมือนแม่ค่ะเพราะว่า
เป็นไงครับ ท่านอยากไปวัย 85
ไปที่ต่างๆเนี่ยคุณแม่จะแบบไม่ว่าจะไปห้องน้ำหรืออะไรก็จะเรียก
ขอบคุณศิลปินแห่งชาติครับครูประยงชื่นเย็น
พี่กุลไปกับแม่หน่อยไปกับแม่หน่อยก็จะดูแลแก
ครูนครถนอมทรัพย์นะครับครูกดิน
เคยแบบไปงานอ่ะ แล้วไปสนามหลวงอ่ะมันมีห้องน้ำแบบห้องน้ำจำเป็นอ่ะนะคะเล็กๆอ่ะ
อาจารย์แจ่มหรือเปล่าครับ
ท่าน ตกห้องน้ำอ่ะแม่อุ้มทันอ่ะรับแกอุ้มมาแบบดูแล ค่ะอุ้มได้เลยอ่ะรับอุ้มได้เลยเพราะแกตัวไม่หนัก
อุ้มได้เพราะแกตัวอ้วน
ขอบคุณนักร้องลูกทุ่งทุกท่านนะครับ
ตัวแกไม่หนักค่ะ
โดยบรรยากาศพิธีรดน้ำศพของแม่ผ่องศรีเมื่อวานนี้ที่อาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชาวัดไร่ขิง พระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมเพื่อนพี่น้องลูกหลานในวงการลูกทุ่งมากันอย่างเนืองแน่นค่ะอาทิไก่ปริศนาวงศิริ ครูกรุงกาดินนครถนอมทรัพย์ผู้พานเพชรปฐมพรวินัยพันธุรักษ์และอีกหลายท่านรวมถึงแฟนเพลงของแม่ผ่องศรีก็เดินทางมาร่วมรดน้ำศพกันอย่างหนาตาค่ะ โดยบริเวณหน้างานนะคะยังมีดวงใจวรนุชค่ะที่เป็นลูกบุญธรรมของแม่ผ่องศรีคอยยืนต้อนรับและยังเป็นคนที่คัดเลือกรูปภาพของแม่ผ่องจากที่บ้านซึ่งเป็นหอศิลปินแห่งชาติผ่องศรีวรนุชนำมาจัดเรียงตกแต่งไว้หน้างานค่ะ แม่ดวงใจเล่าว่ารู้ใจคุณแม่ผ่องศรีที่สุดรู้ว่าแม่ชอบรูปตัวเองรูปไหนบ้างดูได้จากรูปหน้าปกหนังสือกว่าจะมาเป็นผ่องศรีวรนุชที่แม่เป็นคนเลือกเองกับมือรูปนี้เนี่ยมีติดไว้ที่ผนังในบ้านด้วยนะคะก็ขนเอามาให้แฟนๆได้ดูกันมากกว่า 20 รูป ซึ่งแม่ดวงใจเปิดหนังสือกว่าจะมาเป็นผ่องศรีวรนุชว่าข้างในเนี่ยก็มีรูปที่ถ่ายไว้กับคุณแม่ผ่องศรีหลายรูปทำให้หวนคิดถึงวันที่คุณแม่ผ่องศรีมารับเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่อายุ 12 ขวบค่ะ
หลังๆมาก็จะพูดไม่ได้
ในขณะที่หลานชายแท้ๆของแม่ผ่องศรีบุญเลิศพดุงพลที่คอยดูแลเคียงข้างไปรับไปส่งแม่ผ่องศรีเวลาออกงานร้องเพลงก็เผยถึงเมนูสุดท้ายที่แม่อยากกินค่ะเป็นเมนูโปรดจากร้านประจำที่แม่สั่งไว้ก่อนนอนว่าพรุ่งนี้อยากกินมากๆแต่พอรุ่งเช้ามาถึงแม่ผ่องศรีก็ด่วนจากไปก่อนไม่ทันที่พี่เลิศจะขับรถไปซื้อมาให้ค่ะ
ก่อนที่เขาจะเสียคือตอนอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วพอกลับมาถึงบ้านน่ะ น้ายังพูดได้อยู่ พอประมาณเที่ยงคืน เริ่มพูดไม่ได้แล้วครับ ส่วนมากจะคุยเรื่องของอยาก พอกลับมาจากโรงพยาบาลเขาจะอยากก๋วยเตี๋ยว อยากเย็นตาโฟ ครับผม ได้
อืมจริงๆเห็นแบบว่าแม่ผ่องแบบเริ่มกินได้น้อยลง
ยังไม่ทันซื้อเลยครับ เช้าไปก่อน
คงจะ
ที่ตอนที่นวดมือให้ก็น้ำตาไหลตลอดจน
ได้มีการ มาไว้อะไรกันนะครับ
ขั้น วินาทีสุดท้ายก็เลย
เราจะเริ่มสวดศพพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับในเวลา 19 นาฬิกา
ขอให้แม่ไปสู่สุคติไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะก็เลยพูดอย่างนี้
และจนถึงวันที่หน้าครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงลูกๆนะจะดูแลกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านก็เงียบไปเลย ก็เลย เรียกให้หลานเข้ามาหลานเหลนเข้ามาหาค่ะ นาทีสุดท้ายจริงๆแล้วท่านก็เงียบไป สู่สุคติจริงๆก็เลยบอกว่า แม่ท่องพุทโธพุทโธนะจะได้ไปเจอพระพุทธเจ้าแม่ก็พูดแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าแม่
พวกเราลูกหลานของแม่ผ่องขอความกรุณาอัย่าเพิ่งถ่ายรูปศพตอนนี้ได้ไหมครับ
ร กแม่ที่สุด แล้วก็ลูกหลานทุกคนก็จะ
อย่าเพิ่งนะครับให้เรียบร้อยให้สวยงามก่อนนะครับขอกราบวิงวอนเลยนะครับ
ดูแลกันเองแล้วก็ อยากให้แม่สบายใจค่ะไม่อยากให้คิดอะไร
กรุณาอย่าเพิ่งเลยนะครับ
แล้วเพราะว่าท่านก็เป็นห่วงใยทุกคน
อย่าเพิ่งเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเวลา 14 นาฬิกาให้สวยงามก่อนนะครับให้สวยงามก่อน
แม่ก็ห่วงทุกคน แม้กระทั่งแฟนเพลงที่แม่เขาจะเป็นคนรักแฟนเพลงมากค่ะ
นะฮะ ใส่รองเท้ามาได้เลยครับท่านผู้มีเกียรติครับใส่รองเท้ามาได้เลยนะครับ โอ้โหคนสวยสาวสวยเป็นม่ายมา17
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่ผ่องศรีวรนุชจะจัดถึงวันที่ 24 เมษายนนี้ค่ะ โดยเริ่มพิธีสวดพระอภิธรรมเวลา 19 นาฬิกาที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชาวัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งทางวัดไร่ขิง พระอารามหลวงโดยพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงและคณะสงฆ์จะเป็นเจ้าภาพหลักทุกวันค่ะ แฟนๆ สามารถเดินทางไปร่วมพิธีได้เลยนะคะ
นักพระราชวังเขาไม่ได้ห้าม